เทศบาลนครระยอง รับสมัครบุคคลเพื่อเป็นพนักงานจ้าง 28 อัตรา รับสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 19 ตุลาคม 2564 สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องข่าวสารสอบงานราชการทั่วประเทศ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ประกาศเทศบาลนครระยอง เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อจ้างเป็นพนักงานจ้าง ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. ตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกรโยธา จำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชา หรือทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรม ชลประทาน วิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมสำรวจ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด หรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ.กท.หรือ กอบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งได้ 2. ตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกรเครื่องกล จำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาหรือทางวิศวกรรมเครื่องกล และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ตามที่กฎหมายกำหนด หรือในสาขาวิชา หรือทางอื่นที่กจ.กท.หรือ กอบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติ เฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 3. ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการสุขาภิบาล จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาหรือทางสาธารณสุขศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย อาชีวอนามัยและความปลอดภัย สุขาภิบาล สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ เน้นวิทยาศาสตร์สุขาภิบาล วิทยาศาสตร์สาธารณสุข วิทยาศาสตร์อนามัยและสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม วิศวกรรมศาสตร์เน้นทางวิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม หรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจ.กท.หรือ กอบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติ เฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 4. ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานการเงินและการบัญชี จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 11,400 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง คือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในวงเล็บ ปวช หรือเทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาหรือทางบัญชี พาณิชยการ เลขานุการ บริหารธุรกิจ การจัดการทั่วไป ในวงเล็บ เฉพาะทางบริหารธุรกิจ และการจัดการทั่วไป ต้องมีการศึกษาวิชาบัญชีมาไม่น้อยกว่า 6 หน่วยกิต หรือในสาขาวิชา หรืออย่างอื่นที่กจ.กท.หรือ กอบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้ 5. พนักงานขับรถยนต์ จำนวน 5 อัตรา เงินเดือน 9,400 บาท เงินช่วยค่าครองชีพเดือนละ 2,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในหน้าที่มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี โดยมีหนังสือรับรองการทำงาน ซึ่งระบุถึงลักษณะ งานที่ได้รับปฏิบัติจากหน่วยงานหรือนายจ้างเดิมด้วย 6. ตำแหน่งพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลาง จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1. มีความรู้ความสามารถเหมาะสมและความชำนาญงานในหน้าที่ และเคยขับเครื่องจักรกลขนาดกลางมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี และได้รับใบอนุญาตขับรถตามกฎหมาย และเป็นพนักงานขับรถเครื่องจักรกลขนาดเบามาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปี 2. มีความรู้ความสามารถเหมาะสม และเคยขับเครื่องจักรกลมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 8 ปี และได้รับใบอนุญาตขับรถตามกฎหมาย 7. ตำแหน่งภารโรง จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 9,000 บาท เงินช่วยค่าครองชีพเดือนละ 1,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีความสามารถเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ 8. คนงาน ในวงเล็บเพศชาย จำนวน 16 อัตรา เงินเดือน 9,000 บาท เงินช่วยค่าครองชีพเดือนละ 1,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีความสามารถเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ การรับสมัคร ให้ผู้ประสงค์สมัครเป็นพนักงานจ้างสามารถติดต่อขอใบสมัครได้ที่ กลุ่มงานบรรจุแต่งตั้งและอัตรากำลังกองการเจ้าหน้าที่ เทศบาลนครระยอง และให้ยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 19 ตุลาคม 2564 ระหว่างเวลา .30 น. ถึง 16.30 น. ในวงเล็บเว้นวันหยุดราชการ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 038620111 ต่อ 721 ครับ